หากมองฉันไม่ถึงหัวใจ
ไม่นะพี่วันชัยกับคุณผู้หญิง ไม่ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ ทำยังไงดีทำไงโอ๊ยทำไงดีทำไงดีโอ๊ยทำไงดีทำไงดีทำไงดีกันทำไงดีทำไงดีโอ๊ยทำไงดี
พี่ไม่ถอย แก้วก็บอกพี่มาเลยยิ่งใกล้ยิ่งดีกระซิบหูเลยก็ได้นะจ๊ะ
ทำไงดีทำไงดี
อะไรของแก้วเนี่ยแก้วเป็นอะไรฮะ
พี่วันชัยจ๊ะคือพี่วันชัยจ๊ะคือว่า คือมันนั่งกลางวัน
อ๋อโอเคแก้วไม่ต้องพูดพี่เข้าใจแล้วแก้วตื่นเต้นใช่ไหม พี่เข้าใจพี่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันแหละนานแล้วเราไม่ได้จูจีกันเนาะ
ไม่ใช่พี่วันเอา คุณ แก้วตาเดี๋ยวก่อนนะแก้วตา แก้วตาแก้วตาเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะแก้วตาเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะเปิดประตู เปิดประตู ทำอะไรกันอะ
เปล่าครับเปล่าคือคุยกันเฉย
แก้วตา แล้วทำไมมานานจัง นี่แล้วเธอบอกสามีเธอไปแล้วหรือยังอะ
ๆบอกอะไรแก้ว
ฉันจะให้แก้วตาไปอยู่กับฉัน
ฮะ นี่ว่าไงนะ ไม่ได้นะ แก้วต้องอยู่กับพี่ที่นี่พี่ไม่ยอม
โธ่พี่วันชัยจ๊ะก็คุณวิเขาอยากให้แก้วไปอยู่ใกล้ๆเขา
คุณวิ นี่มันก็ใกล้มากแล้วนะครับ ผมไม่ยอมอ่ะทำอย่างเงี้ยเหมือนคุณแกล้งกันเลยนะครับ อะไรอ่ะผัวเมียอยู่ด้วยกันน่ะตอนนอนกลับต้องมานอนคนละที่ ถ้าแก้วต้องไปอยู่กับคุณวิผมก็จะไปด้วย
โธ่พี่วันชัยพี่วันชัยทำไมพี่พูดไม่รู้เรื่องเลยล่ะจ๊ะ คุณวิคะเดี๋ยวแก้วจัดการพี่วันชัยเองนะคะ คุณวิไปก่อนนะคะ
แต่ว่าคือ
เดี๋ยวแก้วพูดเองนะคะ ไปก่อนนะคะเดี๋ยวแก้วจัดการเอง
ก็ได้ แต่ว่าต้องมานะเร็วๆนะฉันรออยู่ข้างล่างอ่ะ
ค่ะคุณวิ
มาให้ได้นะ
พี่วันชัย พี่วันชัยรู้ไหมว่าทำไมคุณวิเขาอยากให้แก้วไปอยู่ใกล้ๆเขา ที่เขาอยากให้แก้วไปอยู่ใกล้ๆเขาเนี่ยเพราะว่าเขากลัว
นี่คุณวิเขากลัวอะไรอ่ะ
นี่พี่ก็รู้ใช่ไหมว่าผัวเขาเนี่ยอยากให้เขาตายแต่ว่าคุณวิเนี่ยเขาก็กลัวว่าไม่รู้ว่าผัวเขาจะลงมือทำมันเมื่อไหร่
ฮะทำอะไรอ่ะแก้ว
ก็ฆ่าไง แต่ว่าถ้าเกิดว่าแก้วไปอยู่ใกล้ๆคุณวิเนี่ยนะผัวเขาก็จะต้องไม่กล้าลงมือทำเพราะว่าเขากลัวว่าจะมีคนเห็น
เฮ้ย จริงด้วยแก้ว เฮ้ย แล้ว นี่ถ้าแก้วต้องไปอยู่กับคุณวิเนี่ย มันอันตรายนะแก้วแล้วถ้าเขาทำอะไรแก้วขึ้นมาล่ะ
โอ้ยเขาไม่ทำอะไรแก้วหรอกนะ นี่ แก้วมีมือถือถ้าเกิดว่าเขามีท่าทีท่าทางอะไรที่แปลกๆเนี่ยนะแก้วจะรีบโทรหาพี่วันชัยทันทีเลย โทรทันทีเลย
แก้ว นี่ เราสองคนต้องแยกกันอยู่จริงเหรอ
แป๊บเดียวนะจ๊ะนะ ไปแล้วนะ
แก้ว ก่อนสิ
อะไร
จะแยกกันอยู่จริงเหรอ
เอางี้ งั้นเดี๋ยวแก้วให้จุ๊บทีนึง
ฮะ จริงเหรอ เขินนะ อะไรอ่ะ
จุ๊บหนึ่งทีไปแล้วนะ
เอ้าเดี๋ยวก่อนสิแก้ว จุ๊บอะไรยังไม่จุ๊บเลยอ่ะ
คุณหมอสกล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณมาทำไมเหรอครับ มาหาหมอหรือว่ามาเยี่ยมใครเหรอครับ
คือว่า สายไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นพูดยังไงดีอะค่ะ
อ้าว ก็พูดตรงสิครับดีที่สุดแล้ว
คือสายสงสารคุณหมอ และเจ้านายของสายมากๆเลยนะคะ คุณวิการดานะคะ
สงสารเรื่องอะไรเหรอครับ เชิญนั่งครับเชิญนั่งครับ
ก็ เรื่องที่ต้องเก็บความรู้สึกไว้ในใจไงคะ จะรักใครชอบใคร ก็ไม่กล้าที่จะบอกเขา
ผมไม่รู้ว่าคุณพูดเรื่องอะไร
แหม คุณหมอไม่ต้องอายหรอกนะคะ สายดูออกค่ะ คุณหมอ ชอบคุณวิการดาใช่ไหมคะ และคุณวิการดาเอง ก็พึงพอใจในตัวคุณหมอมาก คุณหมอคะ คุณหมอรอสายก่อนสิคะ คุณหมอคะ
คุณสายสวาท กรุณาอย่าพูดอย่างนี้ คุณควรจะให้เกียรติคุณวินะ เธอมีครอบครัวแล้ว
แต่พวกเขาไม่ได้ยุ่งกันมาเป็นปีแล้วนะคะ แล้วสาเหตุที่เขาไม่เลิกกัน ก็เพราะว่าเขาเป็นห่วงเรื่องชื่อเสียง เจ้านายของสายเนี่ย หัวใจเปล่าเปลี่ยวมานานแล้วนะคะ แต่พอได้เจอกับคุณหมอ คุณวิ จิตใจของแกก็กลับมาชื่นบานอีกครั้งหนึ่ง
แต่ทำไมผมดูไม่ออกเลยว่าคุณวิรู้สึกแบบนี้กับผม
<laughs> คุณวิเขาก็ต้องซ่อนความรู้สึกไว้นะสิคะ คุณวิเป็นกุลสตรีนะคะ จะให้เขาไปบอกรักผู้ชายก่อนอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ แต่ถ้าคุณหมออยากได้คำตอบ คุณหมอต้อง รวบหัวรวบหาง
คุณสายสวาท
คือสายไม่ได้หมายความว่าให้คุณหมอไปข่มขืนคุณวีนะคะ สายแค่หมายความว่า ให้คุณหมอแสดงความรู้สึกของคุณหมอออกมา ให้คุณวิได้ทราบไงคะ แต่ถ้าคุณหมอคิดไม่ออกว่าจะบอกไง เดี๋ยวสายช่วยแนะนำให้ก็ได้นะคะ
เป็นไง ได้เรื่องไหม
หมอสกลน่ะจะไปหาคุณวิพรุ่งนี้
แหมเธอนี่มันเยี่ยมจริงๆเลย ตอนนี้ก็เหลือแค่ติดตั้งอุปกรณ์ให้เรียบร้อย คราวนี้แหละ เราก็จะได้ภาพเป็นหลักฐานจะคาตาไปฟ้องหย่าสักที
เรียบร้อยภารกิจของเรา ฮัลโหลค่ะ
แล้วช่อง เรื่องที่ฉันสั่งไว้อะ จัดการเรียบร้อยหรือยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะคุณสายสวัสดิ์